ออโตซาลอนครับ นี่คือเรสควีนจากประเทศญี่ปุ่น ฮีโร่ โอ้โห เป็นไงครับกับความน่ารักเซ็กซี่ มาทำความรู้จักกับสาวเรสควีนจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยดีกว่าครับ สำหรับสาวน่ารักเซ็กซี่คาวาอี้ด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับ สาวตัวนี้มีนามว่า ฮัตสึกิจังฮัตสึกิจัง bye bye โอ้ยเอาแล้ว โอ้โหโอ้โห บอกได้เลยว่า นี่คือ อีกหนึ่งต้นตำรับนะของความน่ารักเซ็กซี่คาวาอี้อโนเนะ สาวคนต่อไปนะครับ ฝั่งขวามือของท่านนะครับ เธอคนนี้มีชื่อว่า โกโตจังโกโตจัง ไอ้คาวาอี้ โยโยเออเออโอ้โห ลีลาการรถเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับการล้างรถของพวกเธอก็จะออกเป็นแนวแบบว่า แม่บ้านญี่ปุ่นนะฮะ ก็ ออกแนวแบบเนิบๆเน้นความสะอาด ไม่ค่อยเน้นเซ็กซี่เท่าไหร่ เธอบอกว่าเธอพยายามแล้วนะครับสำหรับงานนี้เป็นครั้งแรกของเธอ โอ้โห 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 โอ้โอ้โอ้โห เอาละครับ ใครที่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้อย่าลืม ติดแฮชแท็กด้วยนะครับ แล้วก็นำไป รับของรางวัลได้นะฮะสำหรับใครที่ร่วมถ่ายภาพในงานนี้ ฝากแฮชแท็กด้วยครับ พี ไอ เอ เอส สองศูนย์หนึ่งเก้า ชูดแชร์ และตอนนี้ที่เห็นอยู่บนเวทีนี่คือช่างภาพ official ของเรานะครับ เอาเลยครับ ดูเหมือนว่าสองสาวจากญี่ปุ่นจะเหงานะครับเราส่งต่อเลยกับสาวเรสควีนทั้งสองท่านจากประเทศไทย รถแต่งและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน แบง International Auto Salon สองพันสิบเก้า ห้าวันเต็มๆกับเรื่องราวของรถแต่งและสาวเซ็กซี่ ที่นี่ที่เดียว โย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  โอ้โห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  เอาละครับเรสควีนจากประเทศไทยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โยกย้ายใส่เอว เย้ายวนชวนขนลุก She said come on she says come on โอ้โหโอ้โหข้างหลังถึงก็ตะโกนบอกว่างานดีมากเลยพี่ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว จัดไปจัดไปจัดไปเอ้าจัดไปเฮ้ เฮ้ โอ้โหโอ้โห ย่อย่ออย่าไปนั่งอย่าไปนั่งย่อย่อ ย่อเข้าไว้ย่อเข้าไว้ ยังยัง ยัง ยังยังไม่หลงกูอีก อ่ะ โอ้โห สุโกยแน่ คาวาอี้แน่ คิโมจิ สมุยแน่สมุยสมุยสมุยภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหนาวฮะ อีกคือภาษาญี่ปุ่นแปลว่าไป อีใต้แปลว่าเจ็บ อีคืออีคืออีใต้อีใต้ไฟไฟเจ็บเจ็บ เอาต่อกันเลยครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีสาวเซ็กซี่จาก เอฟ เอช เอ็ม Girl Next Door ครับถ้าพร้อมแล้ว พบกับพวกเธอเลย